สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาทำขนมตัวนี้นะคะ เป็นสูตรที่เราดัดแปลงขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ เป็นเนื้อนวลนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นฉีกแนวออกไปนะคะ แปลกใหม่ออกไปเพราะว่าได้ปรับปรุงสูตรมาเป็นแบบนี้ จะมีไส้ด้วยนะคะ ไส้ก็เป็นไข่เค็มใช่ไหมแล้วก็จะเป็นมันม่วงด้วยนะคะ เริ่มกันเลย วันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ต้องใช้แป้งอเนกประสงค์ ถ้าเกิดว่าใช้แป้งเค้กเนี่ยมันจะร่วน มันจะนิ่มเกินไป โอเคไหม จากนั้นก็จะเติมน้ำตาลไอซิ่งนะคะ วันนี้เราใช้ไอซิ่งเนี่ยยี่สิบห้ากรัมนะคะ เราใช้ไอซิ่งยี่สิบห้ากรัมเนาะ เนื้อจะไม่ได้หวานจนเกินไปนะ ตัวแป้งนะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะมีน้ำตาลมีความหวานของมันม่วงด้วยนะ เราจะใส่ยี่สิบห้ากรัมค่ะ เกลือใส่เข้าไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแบบนี้ วันนี้นะคะเราจะไม่นวดเนาะ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องตีมือ ไม่มีเครื่องนวดนะคะ ก็ใช้มือนวดก็ได้ แต่ว่าก้อยวันนี้นะคะ มีเครื่องอยู่ข้างหลัง เราจะใช้เครื่องนวดค่ะ แต่ว่าคนให้เข้ากันก่อนนะ คนแบบนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเทน้ำมันค่ะลงไป น้ำมันนะคะ จะเป็นก้อยจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันแบบนี้นะ มันจะ อ่ะ ไม่ได้มีกลิ่นนะคะ ก็มีกลิ่นแหละ แต่มีแบบนิดเดียวนะคะ แล้วก็สีก็จะไม่ได้เข้มมากแบบนี้นะ น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ก็จะใช้น้ำมันเข้าไป สี่สิบสาม กรัมนะ สี่สิบสาม กรัมนะคะ โอเค ตีไปที่เครื่องตี เครื่องตีนะ ก็จะเปิดตีไปเลยนะคะ ที่สปีดต่ำนะ ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ โอเคไหม มาเริ่มกันเลยเนาะ ส่วนตัวนี้ มันคือมันม่วงนะคะ เราใช้มันม่วงเนี่ยสองหัวเนาะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเนี่ยรวมกันมันจะได้สามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็เอามันม่วงเนี่ยปั่นนะคะ ในเครื่องปั่นนะ มันม่วงนึ่งมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ปั่นนะคะ รวมกับกะทิ สามสิบ กรัม แล้วก็รวมกับน้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา มีทั้งหมด สี่ อย่างตรงนี้นะ สำหรับสูตรตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไปผัดในกระทะนะคะ ผัดประมาณสักสี่นาทีนะคะ ผัดไปเลยสักสี่น้ำสี่นาทีน้ำตาลก็จะละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็พักจนเย็นแล้วก็มันจะปั้นได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ ตามที่เราเห็นแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ พอปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็พักไว้ข้างนอกแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ ปั้นเป็นกลมเสร็จทำยังไงคะ เราก็จะ เอามานะคะ ใส่ เนี่ยจะมีไข่เค็มนะคะ ใส่เข้าไปเป็นไส้นะ โอเค อ่ะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ ปึ๊บ ได้ที่แล้วนะคะ ใครไม่มีเครื่องใช้มือนวดได้เลยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ได้แป้งโดแบบนี้ แบบนี้ ทุกคน พอเราได้มันม่วงแบบนี้ปั้นแบบนี้นะคะ ตัวมันม่วงนะคะ ก้อยเนี่ยได้เป็นสี่กรัมนะคะ ชั่งมาสี่กรัมนะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไข่ ไข่เค็มนะคะ ไข่แดงไข่เค็มแบบนี้ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็หุ้มกับมันแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้นะ ใส่ไข่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไข่แดงทั้งหมดเรียบร้อยตรงนี้แล้ว จากนั้นค่ะ มาทำการปั้นแป้งกันจ้า นี่ เราก็จะปั้นปั้นหน่อย นวดนวดอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ เรานวดนวดนิดนึงนะ จะได้โดแบบนี้คือซึ่งสวยงามมาก perfect มากนะคะ อ่ะ ใครที่ชอบ ตะกี้ก็มีใส่เนยเข้าเข้าไปด้วยนะ สูตรที่ทำเมื่อเช้านี้นะคะ สูตรนี้นะ คือใครที่ชอบความแบบว่ารสชาตินะคะ หรือว่า texture คล้ายๆกับ ขนมเปี๊ยะใส่เนยเข้าไปอีกสิบกรัมค่ะนะคะ แป้งตรงนี้นะคะ เราจะชั่งแค่ประมาณสักสิบห้ากรัม พอได้มาแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ นวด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 ซะหน่อย คลึงซะหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ คือที่จริงเนี่ย พอเราทำแป้งโดมาเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเราพักไว้นะ มันจะยืดหยุ่นได้ดีกว่านะคะ ยืดหยุ่นหมายความว่ามันจะปั้น มันจะปั้นขึ้นรูปเนี่ยได้ดีได้ง่ายกว่านะ ถ้าเราพักไว้สักสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักประมาณสักสิบนาทีนะ จากนั้นนะคะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วที่เรากำลังปั้นอยู่นะคะ จะใช้เวลาปั้นประมาณสัก เอ่อ สิบห้านาทีนะคะ เราก็วอร์มเตาอบไว้เลยนะคะ เราจะอบที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาไฟบนล่างปิดพัดลมนะ อบสิบห้านาทีนะคะเสร็จแล้วพอเราได้มาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะนะคะมาทำแบบนี้นะ ปั้นปั้นหน่อยนะคะ แล้วก็ ทำแบบนี้ค่ะ ใส่ตัวอุ้งมือเราแบบนี้นะคะ แผ่ๆออกมาแบบนี้นะ แผ่ๆมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ในนี้นะคะ พวกเราถ้าเกิดว่าเกิดบ้านใครร้อนนะคะ พอเราปั้นปั้นปั้นอะไร ปั้นตัวมันม่วงเสร็จแล้วนะใส่ไข่แดงไข่เค็มแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซประมาณสักสิบห้านาที มันก็จะแข็ง เลยนะ แล้วก็สามารถที่จะมาขึ้นรูปได้แบบนี้ มาเอาตัวเนื้อแป้งเนี่ยมาห่อได้แบบนี้ทำง่ายๆนะคะ โอเค ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ปั้นแบบนี้พยายามปั้นให้มันกลมนะ กลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะคะ ทำแบบเบามือแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ อ่า ถึงแม้ว่าไม่กลมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพออบมาค่ะนะคะ มันก็จะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พออบเดี๋ยวมันก็จะกลมของมันเองนะ ประมาณนี้นะคะ ปั้นให้มันได้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ที่ชั้นกลางค่ะ อุ้ย เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ใส่ที่ชั้นกลางไปเลย แล้วก็จับเวลานะคะ นาน สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะเอาไข่แดงค่ะนะคะ ใส่นมเข้าไป สาม กรัม ต่อไข่แดง หนึ่ง ฟอง แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ โอเคทุกคนได้มาแล้ว น่ากินมากหอมอ่ะ โอเค ข้นๆหน่อยนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีเป๊ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆ ค่อยๆทาค่ะ บรรจงทาแบบนี้นะคะ อ่ะ ทุกคน นำเข้าอบต่อนะคะ ใส่ถุงมือนะ มันร้อนค่ะ ใส่ตรงนี้นะคะ เปิดแล้วก็ใส่เข้าไปที่ชั้นกลางค่ะ อบต่อแค่ ห้า นาทีนะคะ รอบแรก สิบห้า รอบสอง ห้า นาทีก็กลายเป็น ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเนียนดีมากนะคะ เห็นไหมไม่มีแตกไม่มีอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ